ค่ะ มาเรียนรู้เรื่องของระบบ ISO เก้าพันหนึ่ง กันนะคะ วันนี้นะคะดิพาทุกคนนะคะเดินทางมาถึงข้อกำหนดที่เป็นส่วนของผู้บริหารระดับสูงนะคะ ก็คืออย่างที่บอกก็คือผู้บริหารระดับสูงเดินถือธงมานะคะธงมีทั้งหมด สาม ซีกค่ะ ก็ซีกแรกก็คุยไปเรียบร้อยแล้วว่า จะต้องแสดงความมุ่งมั่นนะคะต่อระบบซีกที่ สอง ค่ะ หรือว่าหน้าที่ที่ สอง ของ Top Management นะคะ นั่นก็คือการกำหนดนโยบายคุณภาพนั่นเองค่ะ ซึ่ง Top Management นะคะต้องพิจารณาว่าองค์กรของเราเนี่ยจะมีทิศทางด้านคุณภาพเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะ และควรที่จะกำหนดนโยบายคุณภาพอย่างไร นโยบายคุณภาพนะคะข้อกำหนดบอกว่า จะต้องเหมาะสมกับจุดประสงค์ขององค์กรค่ะ แล้วก็จะต้องแบบพูดถึงเเรื่องของแบบสอดคล้องกับตัวของ เค พี ไอ ขององค์กรค่ะ แล้วก็นโยบายคุณภาพนะคะ ก็จะต้องมีความแบบครอบคลุมให้เห็นภาพรวมของข้อกำหนดนะคะ และสุดท้ายก็คือจะต้องแสดงความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งนโยบายคุณภาพเนี่ยแล้วแต่องค์กรเลยว่าองค์กรจะทำอย่างไรนะคะ จะทำเป็นแบบประกาศเยอะๆๆยาวๆให้ครอบคลุมทุกอย่างก็ได้ หรือจะทำเป็นสโลแกนสั้นๆก็ได้นะคะ จะเขียนเป็นแบบคำกรอนให้แบบพนักงานฟังสั้นๆก็ได้แล้วแต่นะคะ และนโยบายคุณภาพเนี่ยเมื่อจัดทำเรียบร้อยแล้วนะคะ จะต้องมีการสื่อสารค่ะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้กำหนดนะว่านโยบายคุณภาพเนี่ยจะต้องท่องได้นะคะ ก็แค่ว่าเออเราพร้อมที่จะสื่อสารให้คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้รับทราบและรู้ว่ามีตัวตนของนโยบายคุณภาพอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนในองค์กรหรือคนนอกองค์กร ข้อกำหนดบอกว่าไปคิดเอาเองว่าจะต้องสื่อสารกับใครแค่ไหนอย่างไรบ้างนะคะ และนี่คือหน้าที่ซีกที่ สอง ค่ะ ของ Top Management ในส่วนของ ISO เก้าพันหนึ่ง นะคะ ฝากเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำระบบ ISO ค่ะ